มีจิตใจที่ดีต่อกันมีความผูกพันที่เรามีอยู่รักกันอย่างนี้ตลอดไปนั่นคือความจิตใจที่จะมอบให้กับครอบครัวบุญยงอีกครั้ง่น้องนะครับขอตั้งจิตอธิษฐานครับต่อหน้าองค์พระสยามเทวาธิราชเสิ่งสดิส์สธิ์บุญบารมีแห่งองค์พระสยามเทวาธิราชราชวงศ์ทุกราชการทุกพระองค์ บุญบาร,รมีแห่งสิ่งศักดิ์สิทธั้งหลายวันนี้น้องไอจะได้เข้าเป็นสาวกของสมาพุธเจ้าโดยพร้อมในวันพรุ่งนี้เชา้าเวลาเจ็ดโมงเชา้าท่านผู้เกียรติรักมีเวลาว่างก็มาบวชหลานนะครับแล้วก็ขอให้บุญกุศลครั้งนี้ที่พีน้องได้มาร่วมง,งานบุญขอให้รับบุญกุศลนี้ไปให้พะสมตจความสำเร็จในชีวิตชีวิตมีแต่ความ โชคดีและจะมีสิ่งใดมาเบียดเบียนในสิ่งที่ไม่ดีนะครับขอขอบคุณครับขอบคุณครับขอบคุณครับพีเอสผมสี่วัยลอยสี่สอสอครับผมขอหนึ่งนาทีครับึ่งนาทีขอใหม่ตัวหนึ่งไอถือลูกต้นยืนตรงนี้อยู่ตรงนี้นี่ไอหันหน้ามองหน้าแม่มองหน้าเลยครับอย่ายิ้ม คุณตั้งใจเลยวันนี้เป็นวันสำคัญที่สุดในชีวิตของลูกผู้ชายคุณเกิดมาชาตินี้คุณได้บวชเรียนทดแทนบุปการีนั้นเป็นสิ่งที่ประเสริฐที่สุดไม่มีสิ่งใดแลวปู่ย่าตายายญาติสนิททิ่เสหายทั้งหลายที่มาร่วมง,งานวันนี้มาด้วยความรักคุณพ่อคุณแม่ของท่านหน้าของปู่ย่าตายายเพราะฉะนั้นท่านตั้งใจและมองหน้าแม่มองครับมองที่ในตาแม่ว่า ในตาคู่นี้นั้นบริสุทธิ์และก็เลี้ยงมาบาโตขนาดนี้ได้ยังไงพวงใยตลอดเวลาได้ยังไงเราจะเป็นยังไงดึกงืึแค่ไหนแม่ก็ยังรอไอมองหน้าแม่ครับมองที่ในตาแม่ครับแล้วลุงเอ็ตพูดด่ายังไงให้หนูพูดตามตั้งใจนะครับฮลัลโหลครับดังเอยครับฮัลโหลครับดังเอยครับฮัลโหลครับ ขอเพิ่มเสียงขอไมค์ตัวนี้เล่งอีกหน่อยฮะฮัลโหลครับฮัลโหลครับโอเคขอบคุณครับฟังครับหนึ่งมองหน้าแม่ครับจะมองที่อื่นนะพนมมือครับหนึ่งคำรักหนึ่งคำรัก ลูกรักแม่ลูกรักแม่แม้นค่าน้อยแม้นค่าน้อยตามเพชรพลอยตามเพชรพลอยตีราคาตีราคาค่ามิได้ค่ามีได้แต่แม่จ๋าแต่แม่จ๋ารักที่หนึ่งรักที่หนึ่งในหัวใจในหัวใจตีใช่ใครมีใช่ใครไอรักแม่ไอรักแม่แม่นิรันแน่นิรันภกเขาลงกับเท้าแม่ ยอดลุกนี่แหละถูจะได้มีชีวิตที่สดชื่นและก็ลุ่งเรืองตลอดกาลฝากกอดแม่ลูกกอดแม่กอดแน่นๆนะครับไม่ได้กอดอย่างนี้มานานเท่าไหร่แล้วอีปีครับนัายรองนายสมัยแต่อีกคนหนึ่งที่จะไปไหนไม่ได้คุณรัฐสารบเบียรครับช่วยเชิญมาหน่อยครับนาย มองหน้าพ่อครับพ่อจะถามลุงเอสตลอดเวลาว่าป๋าไอป่านี้ยังไม่กลับป๋าฮัดตื่แล้วเขาไปไหนถามลุงเอสตลอดเวลาวันนี้ตอนที่เปิดร้านอาหารอยู่แต่สิ่งหนึ่งที่เขาพูดยันก็คือ,ล,อล,ลูกเข้าไปกอดลูกลูกเข้าไปกอดพ่อครับกอดพ่อเข้าไปได้ครับหายเลยเข้าไปได้ครับกอดครับวันนี้ตอดได้ ไม่ทะเลาะวันนี้ไม่ทะเลาะเออเพราะเจ้าพูดงั้นครับนี่ครับบทห,หน้าที่ให้อยากได้ลูกสวยหล่อผมทำให้ฟรีไม่คิดตังอะไรนะครับก็มีความสิขดีบ้างและขอบคุณเพื่อนๆที่พี่ไม่พูดที่เราก็รู้สึกิดชอะ บางคนประจัดใส่ลอยประจัน,นจแน่ก็มาปเป็นเกียรติครับก็ขอบุญยิ่นะครับโดยเฉพาะผู้ใหญ่หลายท่านมาในวันนี้นะฮะขอให้แข็งแรงอายุยืนทุกท่านนะครับไอย้ยศบอกว่าปรุงเนะนี่ยนิสัเหมือนกันมีเยอะเหมือนกันนะครับอีกแล้วครับคุณพอ่อก่าขอบคุณท่านผู้มีเกียรติไปแล้ววันนี้ขอเชิญคุณแม่หน่อยครับเชิญสักนิดหนึ่งครับเชิญครับอขอบคุณท่านแขกผู้มีเกียรติ ทุกท่านนะคะที่ได้มาร่วมงานาโฆโฆน้องโมลธนาบนุญน้องไอซ์นะคะหน้าอริชคุณยงขอขอบคุณค่ะครับคุณพ่อคุณแม่ได้กราบขอบคุณท่านผู้มิเกศไปแล้ววันนี่จะให้เจ้าหน้าขอขอบคุณท่านผู้มิเกศครับเชิญครับก็ผมก็ขอขอบคุณ,คณ,คณพี่ๆน้องๆทุกคนนะครับป้าๆผู้หลักผู้ใหญ่ทุกคนนะครับที่มาร่วมงานผมในวันนี้นะครับ ก็ผมก็ขอให้ได้บุญกลับไปทุกคนด้วยนะครับแล้วก็กลับบ้านดีๆด้วยนะครับปลอดภัยด้วยนะครับผมไม่ได้ไล่นะครับผมพูดเฉยๆนะครับขอบคุณนะครับก็ขอขอบคุณครับครับก็ขอบคุณแทนลูกชายนะฮะที่ให้เสกผมเงินนะครับเนี่ยห็นได้พ่อดีสอนดีกันอย่างเงี้ยคแบบเขาพูด